สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ และวันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ที่เกิดขึ้นจริงหลังจากตั้งศาลพระภูมิใหม่ค่ะ เรื่องเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หามาห้าปี หนุ่มช็อก เจอหม้อดินฝังตะปู สนิมดำ เท่ากระดูก หลังตั้งศาลพระภูมิใหม่ หนุ่มสุดช็อก เจอหม้อดินทำคุณไสยแอบฝังในบ้าน หลังถูกทักพยายามหามาห้าปี จนคนในบ้านล้มป่วยเสียชีวิต เผยหลังตั้งศาลพระภูมิใหม่ กลับขุดเจอโดยบังเอิญ ลั่นหลังทำพิธีแก้คุณไสยไม่ขอจองเวร เดินหน้าทำมาหากินสร้างตัวใหม่ กลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อผู้ใช้ ติ๊กต็อก ชื่อคุณโจ แพรลุงชาญหมูกระทะ โพสต์คลิปไม่เห็นต้องทำกันถึงขนาดนี้ ในคลิปเป็นการขุดเจอหม้อดินเผา ด้านในมีตะปู กระดูกข้อมือ ยัน ตุ๊กตา และเส้นผม จนมีคนเข้ามาถูกใจคลิปกว่า หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน คอมเมนต์กว่า ห้าร้อยห้าสิบ คน ซึ่งมีคนคอมเมนต์ว่า มันมีจริงๆเหรอ ไสยศาสตร์ โดนของใส่ และมีผู้สอบถามว่า มีผลอย่างไรบ้าง เจ้าของคลิปได้ตอบว่า ทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย และคุณพ่อเสียชีวิต ทีมข่าวได้ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของคลิป ให้ข้อมูลว่า เหตุการณ์ขุดเจอหม้อดินที่ทำคุณไสย ซึ่งมีคนแอบนำมาฝังไว้ภายในบ้าน โดยคนในครอบครัวไม่มีใครรู้มาก่อน หม้อที่ขุดเจอภายในมีกระดูกข้อมือมนุษย์ เส้นผม ตุ๊กตาดินปั้นขนาดเท่าหัวนิ้วโป้ง ยัน และเข็มปักเอาไว้บนตุ๊กตา การเจอครั้งนี้เป็นเรื่องบังเอิญ เพราะตั้งใจว่าจะปรับพื้นที่บ้านให้เป็นร้านอาหาร ตอนแรกสั่งให้คนงานไม่ต้องโค่นต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ให้เกิดความร่มรื่น พอสั่งงานแล้ว ตนได้ออกไปธุระข้างนอก แต่เมื่อกลับมา คนงานกลับโค่นต้นไม้บริเวณนั้นเป็นบางส่วน เลยตัดสินใจให้โค่นต้นไม้ที่เหลืออยู่ออก จนมาเจอหม้อดินที่ถูกแอบฝังไว้ โดยหม้อดินที่ทำคุณไสยถูกฝังไว้ ด้านบนมีกระถางต้นไม้ทับไว้ ให้คนในบ้านมองไม่เห็น เพราะก่อนหน้านั้นมีสินแสท่านหนึ่ง ทักผมตั้งแต่ห้าปีที่แล้วว่า มีคนมาทำของใส่คนในบ้าน โดยมีของสองสิ่งคือ ทำเสน่ห์กับทำให้เสียชีวิต จากนั้นก็พยายามค้นหาสิ่งผิดปกติภายในบ้าน แต่ก็ไม่เจอ ผ่านมาห้าปี ตัดสินใจเปลี่ยนพื้นที่บ้านให้เป็นร้านอาหาร และเราก็อยากกลับมาดูแลพ่อแม่ที่ป่วย เลยตัดสินใจตั้งศาลพระภูมิใหม่ เพราะศาลพระภูมิเก่าตั้งไว้ไม่เหมาะสม พอตั้งศาลใหม่ก็มีคนที่บ้านเจอเรื่องแปลก เช่น มีตายายมาทักว่าร้านเปิดขายอาหารหรือยัง แต่ตอนนั้นยังตกแต่งร้านไม่เสร็จ พอหันกลับมาอีกที ตายายก็หายไป ซึ่งเชื่อว่าเป็นตายายเจ้าที่ ไม่นานหลังจากตั้งศาลใหม่ ก็เจอสิ่งของที่คาดว่าทำเสน่ห์ เนื่องจากน้ำได้ท่วมบ้าน เมื่อเก็บของในบ้านก็เจอของดังกล่าว และได้นำออกไป พ่อที่ป่วยอยู่ก็ดูแข็งแรงขึ้น จนมาเจอหม้อดินบรรจุกระดูกแอบฝังในบ้าน พอเจอหม้อดินอาการป่วยของพ่อก็เริ่มทรุด จากนั้นไม่กี่เดือนก็เสียชีวิต ตัวหม้อดินที่ถูกฝังไม่ลึกมาก โดยขุดหลุมให้ปากหม้อไม่ต่ำกว่าพื้นดินมากนัก เมื่อเจอก็มีการทำพิธี โดยทำให้ปากหม้อบิน แล้วแซะดินข้างหม้อตามความเชื่อว่าไม่ให้จำสถานที่ได้ จากนั้นหาอะไรมาคลุมฝาหลุมไว้ก่อน ต่อมาจึงได้นำน้ำมนต์มาพรมที่ปากหลุม เมื่อนำหม้อขึ้นมาได้นำกระดูกและตุ๊กตาในหม้อไปบังสกุลก่อนนำไปฌาปนกิจ และนำเถ้าถ่านที่ได้ไปฝังดิน ขณะที่หม้อดินนำไปลอยน้ำ สิ่งสำคัญคือห้ามทุบหรือทำลาย ไม่เช่นนั้นจะเป็นเหมือนบ้านแตก ตลอดการทำพิธีไม่ควรคิดแค้นเคืองคนที่ทำของใส่ ส่วนตัวอโหสิกรรมให้กับคนที่ทำ หลังจากนั้นก็ขายของดีขึ้น ชีวิตก็เจริญก้าวหน้าตามลำดับ จึงอยากฝากถึงคนที่คิดจะทำสิ่งเหล่านี้อยู่ อยากให้คิดถึงการใช้ความสามารถของตัวเองมากกว่า จะหวังพึ่งคุณไสยมนต์ดำ เพราะสุดท้ายผลที่กระทำกับคนอื่นจะตกเป็นของตัวเอง และเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องเล่าหลอนๆที่แอดมินนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับฟังคลิปใหม่ๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ